ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เคยเจอคนรักของฉันบ้างไหม คนที่น่ารักน่ารัก คนที่นิสัยดีๆ คนที่ตอนนี้เขาอยู่ไกลไกล รู้ไหมถึงเธออยู่ตรงนั้น ในใจของฉันเธอยังอยู่ตรงนี้ เธออยู่ในความทรงจำ อยู่ในความฝันทุกที คนเดียวที่มีในหัวใจ ฝากบอกเธอฉันนั้นคิดถึงเธอไม่จืดไม่จางไม่ห่างหายไป ใจของเธอนี้นั้นเป็นอย่าง ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เคยเจอคนรักของฉันบ้างไหม คนที่น่ารักน่ารัก คนที่นิสัยดีๆ คนที่ตอนนี้เขาอยู่ไกลไกล รู้ไหมถึงเธออยู่ตรงนั้น ในใจของฉันเธอยังอยู่ตรงนี้ เธออยู่ในความทรงจำ อยู่ในความฝันทุกที คนเดียวที่มีในหัวใจ ฝากบอกเธอฉันนั้นคิดถึงเธอไม่จืดไม่จางไม่ห่างหายไป ใจของเธอนี้นั้นเป็นอย่าง
ไหนๆเห็นปะแต่พอแบบนิ้วโป้งมันจะดูแบบไม่รู้อะไหนลองเอียงมือดิ เมื่อกี้พอบอกกับตัวเองไม่ได้ตั้งใจอะพอบอกกับตัวเองไม่ได้ตั้งใจอะมันจะเป็นแบบใจอะมันจะเป็นแบบ
อันนี้ตั้งใจไม่ทำ
ลิงเนี่ยจะพูดว่าหมีแล้วเนี่ย เป็นลิง นะครับก็มอบให้เพราะว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ผมตั้งให้เขาด้วยว่า
ไอ้หรอเราเป็นคนตั้งให้เขาว่าเป็นเขาเป็นลิงเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าทุกการกระทำจะเห็นว่าเขา ซนไปหมดเลยแบบอยู่นิ่งอะไรไม่ค่อยได้เลยแบบเป็นลิงแล้วกันแบบดูน่ารักด้วย
ลิงนี้ลิงตักตักเปล่า
มาจากคำว่า
รักจริงๆว่า โบบาโบบา ลิงตักตักเนาะ แค่นั้นเหรอเราแค่บอกเขาว่าเขาซนเหรอแล้วยังไม่ได้บอกเลยอันนี้พูดถึงตุ๊กตาเฉยๆมีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ก็ เช่นกันนั่นแหละครับเพราะว่าผมถือว่าเขาเป็น best partner คนหนึ่งของผมที่ ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยแบบ คือถ้าเอาจริงๆเลยก็เป็นพี่ ที่ค่อนข้างเคารพแบบ รักมากๆคนหนึ่งเลยเพราะว่าเราทั้งคู่ผ่านอะไรกันมา เยอะมากพอสมควร แล้วเราจะเห็นมุมที่คนอื่นไม่เห็นของเราอะไรเงี้ยมุมที่ทั้งคู่ต่างอ่อนแอให้กันและกันอย่างเงี้ยก็ อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนที่เราไหว ไปเรื่อยๆแล้วก็ ข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นผมก็พร้อมที่จะ support พี่เสมอตลอดเวลาอยู่แล้วอย่างที่บอกว่า เราไม่ต้องแสดงคู่กันก็ได้อะไรเงี้ยแบบพอพี่มีผลงานดีๆผมก็มีความสุขไปด้วยตลอดเวลาทั้งแบบ เพลงซิงเกิลเดี่ยวอะไรต่างๆหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่เขาทำคนเดียวคือผมก็เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้แบบคอยช่วยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็คือถ้าเขาได้ดีผมก็ยินดีกับเขานั่นแหละ
ยังไงบ้างไอ้จอกคางมาเป็นลิงเยอะ โอเคอ่ะอันนี้คือเป็นความรู้สึกของทั้งสองคนนะอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเราแล้วก็พี่เจนนี่แล้วก็เดี๋ยวชาวหมูยอทุก
อ่ะวอค่ะ
แอบรักเพื่อนเหรอ
เออ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือสักไง
ห่างแค่เพียงเอื้อ
ได้ไป1 คะแนน
ถนัดเลยเพลง
โอ้โห ต่อไป
ยังโสดโสด
โสด
แหกปากก่อนยก แหกปากก่อนยก
พี่บอลยกอยู่พี่บอลยกอยู่